วันนี้มาแนะนำสินค้าตัวใหม่นะครับ ก็คือเป็นชุดผสมไฟสำเร็จรูประหว่างไฟบ้าน AC 220 กับไฟไฮโวลต์นะครับ ตั้งแต่ 300 โวลต์ขึ้นไป คือรับได้ตั้งแต่ 0 ถึง 400 โวลต์นะครับ แล้วแต่เราจะปล่อยเข้ามา แต่ตอนนี้เราจะทดสอบให้รับไฟ AC จากไฟบ้านปกติก่อนนะครับ นี่คือสายไฟ AC ธรรมดาที่ปลั๊กบ้านเรานะครับ จ่ายไฟให้220 เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าไฟบ้านตอนนี้มันจ่ายเข้ามาเท่าไหร่นะครับ ก็จะอยู่ที่ 223 โวลต์นะครับ ประมาณนี้ก็คือ 220 นะครับ เสร็จแล้วนี่เป็น terminal รับมาเฉยๆเพื่อใช้เพียงต่อไฟบ้าน AC เข้ามาตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราต่อไปให้แล้วนะครับ เพื่อเชื่อมออกมานะครับ ส่งต่อมาให้ตัวไดโอดเรียงกระแสนะครับ ซึ่งก็จะรับไฟปกติเข้ามานี่แหละครับ แต่จากตำแหน่งนี้มาขาออกนะครับ ขาออกจะเปลี่ยนเป็นไฟ DC นะครับ ประมาณ 300 โวลต์ขึ้นไปให้นะครับ นี่เป็นไฟ DC ขาออกนะครับ ก็อยู่ที่ 310 โวลต์ ตรงนี้มาผสมไปที่ capacitor นะครับ ขาคู่นี้เราผสมเข้ามาที่ capacitor เหตุผลเพราะว่าเอามาเรียงกระแสนะครับพอดีถ้าเป็นไฟบ้านไม่เท่าไหร่กระแสมันจะนิ่ง แต่ถ้าเกิดเป็นไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ที่เรียกว่า high volt เนี่ย ตัวนี้จะไม่ค่อยนิ่งนั้นเราไปเก็บประจุไว้ที่ capacitor แล้วก็เอาไปใช้ตรงนี้เรียงทำให้มันเรียงกระแสเขาเรียกว่าอะไรทำให้มันจ่ายไฟได้ smooth ขึ้นนั่นเอง เข้าคู่ซ้ายขวานี้เป็นต่อเข้า capacitor คู่นี้นะครับ เพื่อที่จะกรองกระแสให้มันเดินเรียบขึ้น แล้วก็ส่งออกมาตรงคู่นี้ คู่นี้เราก็มาใช้งานนะครับ ก็มาที่นี่ เช่นผมใช้ 24 โวลต์ switching นะครับ ที่ปรับโวลต์ปรับแอมป์ได้นะครับ ก็ฝั่ง DC ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ DC เราไปใช้ของตัว switching เนี่ยเราก็เอาไปใช้ตามต้องการไปเข้าอินเวอร์เตอร์หรือว่าไปชาร์จแบตหรืออะไรก็แล้วแต่ใช้อุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ปรับโวลต์ที่ดูนะครับ ก็อย่างนี้จะทำให้อุปกรณ์ที่รับไฟ DC จากชุดสำเร็จรูปตัวนี้เนี่ยได้รับไฟที่นิ่งนะครับ ผมเคยใช้ชุดใหญ่ที่ไม่มีระบบนี้เข้าไปช่วยเนี่ย ปรากฏว่าใช้ไฮโวลต์แล้วก็ใช้ประมาณ5นาที 10 นาทีมันจะตัด แต่ถ้าเกิดมีชุดตัวนี้เข้าไปช่วยครับปั๊บมันก็ใช้ได้ยาวนานจนกว่าพลังงานจะหมดไปนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของฝั่งเอาไฟ AC เข้านะครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะมาดูว่าเมื่อเติมไฟไฮโวลต์เข้ามาฝั่งนี้ด้วยนะครับเราจะได้ผลเป็นประการใดนะครับ ก็ไปใช้ประโยชน์กัน แต่ตอนนี้ดูทีละฝั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวใช้พร้อมกัน จะปล่อยไฟบ้านเข้ามาด้วย นะครับไฟบ้าน on ละ เข้ามาตามสายเส้นเก่าๆนี่แหละครับมาเข้าฝั่งนี้นะครับซึ่งเรา ทำให้ดูไปแล้วโดยมาวัดไฟ ตอนนี้เป็น220เป็น DC AC นะครับ220 AC เข้ามา236นะครับ แต่ไฟฝั่งขา DC จากไฮโวลต์เนี่ย เข้ามาอยู่ที่370นะครับอันนี้แซงหน้าแน่ๆ งั้นไฟที่จ่ายออกมาขาฝั่งใช้งานนะครับ ของไดโอดแผงกระแสตัวนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ที่370ซึ่งก็คือมาจากตรงนี้นะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับ งั้นฝั่งใช้งานก็คืออยู่ที่ดึงจากแผงโซลาร์เซลล์มา ในกรณีที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่มีพลังงานดูนะครับเดี๋ยวผมจะปิด ผมปิดไฟจาก ไฮโวลต์ไม่ให้จ่ายเข้ามาตรงนี้นะครับแปลว่า ตอนนี้ นะครับ อันนี้หน่วยเป็น3โวลต์กว่าๆนะครับไฟลงเหลืออยู่นะครับซึ่งถ้าไฟขาออก ของชุดผสมไฟเราก็จะเป็นที่329อันนี้มาจากไฟบ้านนั่นเองนะครับที่ส่งมาแทนแปลงไฟบ้านมาเป็นไฟ DC นั่นเองครับ ดังนั้นอุปกรณ์ที่รับจากตรงนี้นะครับอุปกรณ์รับตรงนี้ก็จะ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์หรือไฟจากแผงถ้าเกิด แผงเรามีค่ามากกว่า320เนาะนะครับ แต่ถ้าเกิด ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มีค่าน้อยกว่า320เขาก็ไฟบ้านเข้ามาทำงานแทน เราก็ใช้งานได้ต่อเนื่องตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องพะวงว่า แดดหุบแดดอ่อนฝนตกเราจะใช้ไฟได้ไหมก็เป็นชุดที่ช่วยให้เรา เรียกว่า สะดวกไม่ต้องมาวุ่นวายวิ่งหาสลับอุปกรณ์อะไรต่างๆแล้วเป็นชุดที่ประหยัดมากและทำอย่างดีมากเลยนะครับครับยึดให้เรียบร้อยเพียงต่อสายคู่นี้เป็นสายไฟ AC เข้ามาแล้วไฟไฮโวลต์เข้ามาตรงนี้ นะครับจบส่วนตรงนี้ทำมาให้หมดแล้วท่อนล่างนี้ก็เหลือแต่เพียงแต่ท่อนที่ สาย DC เนี่ยเราจะไปใช้ทำงานอะไรนะครับไปจ่ายเข้าอย่างผมใช้ switching มาทดสอบเราจะไปจ่ายให้อะไรก็แล้วแต่เราจะไปประยุกต์ใช้แล้วครับ